เช้าวันนี้อากาศแจ่มใส อากาศแจ่มใสเราต้องมาเจอกัน หนูต้องรีบไปหา ต้องรีบไปหาไม่ให้ครูรอนาน ครูก็แอบคิดถึงก็แอบคิดถึงเฝ้ารอหนูอยู่ ค่ะ
เร็วเพื่อนๆมาเร็วๆเราอยากเล่นลีลีข้าวสารแล้ว
ท่ามกลางป่าใหญ่ มีเด็กน้อยผู้เดินทางในดินแดนแห่งฤดูกาล อาศัยอยู่ในหมู่บ้านกับยาย เด็กน้อยกำลังเล่นกับเพื่อนๆอย่างเพลิดเพลิน
เลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน พดข้าวใส่จานพาคนข้างหลังไว้ เจ๊อยู่กับพ่อหรือเจ๊อยู่กับแม่คะ อยู่กับพ่อ ข้าวสารสองพนานข้าวเปลือกเลือกท้องใบลาน
เสียงเด็กๆด้วยก็ได้นะคะ
พดข้าวใส่จานพาคนข้างหลังไว้ จะอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่คะ แม่ค่ะอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่คะ แม่จะตอบแม่เลยค่ะ คนเดียวนะลีลี
ข้าวสารสนทนานข้าวเปลือก เงือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน พดข้าวใส่จาน พานเอาคนข้างหลังไว้
อยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่คะ เพื่อนๆวันนี้เราเหนื่อยจังเลย แล้วเราก็หิวมากด้วยล่ะ เรากลับบ้านไปกินข้าวกันเถอะ ดีไหมคะ ดี บ้านเราเดินกลับบ้านกันดีกว่า
ขณะที่เดินกลับบ้านนั้น เด็กน้อยก็ไปเจอของเล่นชิ้นใหม่
เจอว่าวด้วยแหละเพื่อนๆ ใช่ โอ้ยมีลมแรง เดี๋ยวเราไปเล่นว่าวกันดีกว่า โอ้ยลมแรงมากเลยว่าวขึ้นสูงมากเลยดูสิเพื่อนๆ โอ้ยว่าวของเพื่อนๆก็ขึ้นมาสูงเลย เร็วรีบชักเร็ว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  เอาวิ่งวิ่งเร็วจะได้รับลมของว่าวเลย โอ้ยว่าวเพื่อนๆขึ้นสูงมากเลยอะ เพื่อนๆ อุ๊ย ทำไมว่าวเราเริ่มตกลงแล้วล่ะ เอ๊ะ เหมือนลมก็ไม่ค่อยพัดแล้วด้วย น่าเสียดายจัง วันนี้เริ่มเย็นแล้วแน่เลย แดดก็เริ่มหมดแล้ว ลมก็ไม่มี ท้องก็หิว เรากลับบ้านไปกินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเล่นใหม่เนาะ ไปดีกว่า ไป
เด็กน้อยทั้งหลายต่างสนุกกับการเล่นว่าวในช่วงฤดูร้อนที่มีลมพัดไปมา เด็กน้อยกับเพื่อนๆเหนื่อยมากแล้ว จึงพากันแยกย้ายกลับบ้าน ขณะเดินทางกลับบ้านนั้น เด็กน้อยได้เจอใบไม้กิ่งไม้มากมาย เดินเก็บ
ตรงนี้ก็มีดอกไม้ ตรงนี้ก็มีดอกไม้ อุ้ย ถ้าเราเอามาร้อยเป็นมงกุฎนะ ต้องสวยแน่ๆเลย เดี๋ยวเรานั่งร้อยเป็นมงกุฎก่อนกลับบ้านดีกว่า อุ้ย มงกุฎเราสวยไหม สวยไหมคะ ไม่สวย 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 โอ้โห หอมชื่นใจจังเลย เดี๋ยวเราเอามงกุฎกลับไปอวดคุณยายดีกว่า ไปละ
เด็กน้อยมีความสุขกับดอกไม้ที่ตนเองได้ร้อย พร้อมกับเดินไปด้วยความตั้งใจเอาไปให้คุณยายดู แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย หอมจริงๆ หอมยิ่งกว่าสิ่งใด กลิ่นดอกไม้ให้พลังไออุ่น ส่งกลิ่นหอมอบอุ่นหัวใจ ณ บ้านแห่งหนึ่งของคุณยาย
เออป่านนี้แล้วทำไม เจ้าตัวเล็กมันยังไม่กลับมาอีกนะไปเล่นโซนแถวไหนอีกแน่ๆเลย กลับบ้านเย็นทุกวันเลยยายชักจะเป็นห่วงแล้วนะเนี่ย ดูสิข้าวมืดแล้วยังไม่เห็นเลยกับข้าวกับปลาก็คงจะเย็นหมดแล้วล่ะเนี่ย หลานเอ้ย หลาน
ยายจ๋ายาย ยายจ๋า
ไปเล่นซนที่ไหนมาล่ะเนี่ย
วันนี้นะ ไปเล่นกับเพื่อนๆที่ตรงกลางป่าตรงนี้เนี่ยเล่นเข้าสารสนุกมากเลยอะยาย วันนี้นะหนูไปเจอว่าวด้วยแล้วลมแรงมากเลยหนูก็เล่นเล่นเล่นว่าวว่าวขึ้นสูงมากเลยอะยาย
เออจ้าจ้าหลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวยายหนูยังไม่จบเลย นี่นี่นี่สวยไหมสวยไหม
สวยมากเลยจ้าหลาน แต่ยายชักจะหิวข้าวแล้วล่ะ
โอ้ยกลิ่นหอมจังเลยยายทำอะไรให้หนูกินน่ะ
นี่ ยายทำของชอบของเจ้าตั้งหลายอย่างน่ะแต่ก่อนทานอ่ะ เจ้าต้องไปล้างมือให้สะอาดก่อนนะ
ได้จ้า
ยายจะเตรียมอาหารไว้รอนะ
เสร็จแล้วยาย
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆทานนะ นี่ของชอบของเจ้าตั้งหลายอย่างเลย
ขอบคุณนะจ๊ะยาย
กินผักเยอะๆนะร่างกายจะได้แข็งแรงนะหลาน นี่ผักกินเข้าไปมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
อาหารที่ยายทำนะ อร่อย อร่อย
เด็กน้อยและยายได้กินข้าวกันอย่างมีความสุข
นี่ตัวมอมแมมสกปรกไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวไปอาบน้ำนะ เดี๋ยวจะไปเข้านอนกันนะ
ได้จ้ะยาย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ลืมไปว่ายายแก่แล้ว
ในค่ำวันนี้ ยายกับหลานได้พากันไปอาบน้ำ แล้วยายก็พาหลานมานั่งที่ชานหน้าบ้าน
วันนี้นะอากาศดีจริงๆเลยนะ
อาบน้ำแล้วสดชื่นที่สุดเลยยาย
เจ้าหลานคนนี้ดูสิ
ง่วงนอนแล้วด้วยละยาย ขอนอนก่อนได้ไหมยายกล่อมหนูด้วยนะ
พอค่ำทีไรนะจะเอาแต่นอนทุกทีเลยกลางวันก็ออกไปเล่นไม่เคยเห็นไปเล่นกลางวันเลยนะเนี่ย
ไม่มีเมฆเลยยายดาวเต็มไปหมดเลย สวยจังเลยยาย
เด็กๆลองช่วยกันมองดูท้องฟ้าสิคะ
นั่นนั่นนั่นดาวดาวอะไรยายมีตั้ง7ดวงเลยยาย
มีเจ็ดดวงก็ยังไม่ออกเลยนะ ดาวจระเข้หรือเปล่านะมีเจ็ดดวง
คุณครูเคยบอกว่ามันเป็นดาว
หลานได้เผลอหลับอยู่บนตักของยาย ยายค่อยๆพลิกตัวหลานเบาๆ พร้อมกับอุ้มหลานไปนอนในห้อง ช่วงเวลาผ่านไป ฤดูฝนได้เข้ามาถึง เด็กน้อยได้ถามยายว่าเกิดอะไรขึ้นกับฤดูกาลนี้
นอนแล้ว เหงาจังเลย
คืนนะสิเจ้า ไปนะ ฝนตกตลอดทั้งคืนเลยล่ะ จะตกไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตกไปพรุ่งนี้
แล้ววันนี้ยายจะให้ฉันไปเก็บผักตรงไหนหรือเปล่า
ยายมองแล้วนะผักเราเหลือเยอะอยู่เลยนะไม่ต้องหรอกนะ ยายจะต้องต้มผักฉ่าให้ทานแล้วกันนะของโปรดของหนูเลยไม่ใช่เหรอ
โอ้ยชอบมากที่สุดเลย ขอบคุณนะจ๊ะยายงั้นยายทำให้หนูกินเถอะ
ได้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 
เดี๋ยวที่ยายมานะหนูไปเล่นกับเพื่อนก่อน
เจ้าหลานคนนี้ พอได้เวลาเล่นนะก็หายไปทุกทีเลย กับข้าวก็เสร็จนานแล้วล่ะหลานเอ้ย หลาน
หลานจ๋า มาแล้ว
หลานเอ้ยอยู่ไหนลูก
มาแล้วมาแล้วจ้า
ยายทำกับข้าวกับปลาเสร็จแล้วล่ะมาทานกันเถอะ
ล้างมือ ล้างมือก่อนทานอาหารทุกครั้งนะคะ
ค่อยๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆช่วงนี้ฝนตกนะ
ยายกินด้วยสิ
ต้องระวังนะตัวโดนฝนนะเดี๋ยวจะไม่สบาย
ที่ออกไปโดนนิดนึงรู้สึกว่าคนร้อนนะยาย
นั่นแหละฝนตกต้องระวังนะเดี๋ยวจะไม่สบายเป็นหวัดเป็นหวัดนะลูกนะทานผักเยอะๆนะคะจะได้แข็งแรง
เด็กน้อยมีความสุขในช่วงฤดูฝน ได้นอนฟังเสียงฝน ได้มองสายลมที่พัดไปมา ได้ลงไปเล่นน้ำฝนที่หน้าบ้าน แล้วก็ได้กลิ่นไอของโคลน ช่วงเวลาผ่านไปไม่นาน ฤดูหนาวได้เข้ามาถึงที่หมู่บ้านแห่งนี้ เด็กน้อยแปลกใจจัง อากาศค่อยๆหนาวขึ้นหนาวขึ้น
ทำไมวันนี้เช้าวันนี้นะหนาวมากเลย โอ้โห ทำไมเรามองอะไรไม่เห็นเลยอะทำไมมันมืดอย่างนี้อะมันมีควันอะไรด้วยทำไมเรามองไม่เห็นเลยยายยายยายจ๋า ยายจ๋ายาย
อะไรลูกอะไรอะไรอะไร
ยายยายยายมองไม่เห็นอะไรเลยยายทำไมมันมีควันอะไรเยอะมากเลยยาย
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าควันลูกเขาเรียกว่าหมอกเวลาอากาศเย็นลงนะก็จะทำให้มีหมอกเยอะเลยอันนี้เขาเรียกว่าหมอกนะจ๊ะลูก
และที่หนูสั่นแบบนี้เป็นเพราะอะไรจ๊ะยาย
เพราะว่า อากาศเย็นทำให้ หนาวหนูต้องใส่เสื้อกันหนาวนะเวลามาก็ต้องห่มผ้านะร่างกายจะได้แข็งแรงจะได้ไม่เป็นหวัดนะ แดดมันเยอะไปไม่เป็นไร
แล้วหนาวอย่างนี้ สัตว์พวกเจ้าแมลงแล้วก็สัตว์ตามดอยเขาคงมองอะไรไม่เห็นเหมือนเราแน่ๆเลยแล้วเขาจะไปหาอาหารกินยังไงอะยาย
หลานไม่ต้องห่วงลูกเจ้าสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นเต่ากบปลาแมลงปอผีเสื้อนะ ตัวเขาจะรู้สภาพการเปลี่ยนแปลงของอากาศนะลูกนะเขาก็จะมีการเตรียมตัวทั้งร่างกายอาหารที่อยู่อาศัยแล้วก็สัตว์บางตัวนะมีการเตรียมแข็งแรงนั่นนะลูกว่าจะให้ความอบอุ่นอย่างเช่นพวกหมีพวกกบปลาฉลามหรือว่า ไม่กลัว ไม่แพ้สัตว์ ลูก ให้หลาน ห่วงตัวเองนี่แหละนะหลานนะ ดูแลตัวเองให้อบอุ่นเข้าไว้
งั้นวันนี้เดี๋ยวยายขอไปผิงไฟแล้วก็ผิงตัวกันเถอะหนาวมากเลยนะยาย
เด็กน้อยนั่งฟังยายเล่าฤดูกาล จนจบและเด็กน้อยกับยายก็เข้าไปผิงกองไฟที่อบอุ่น ในช่วงฤดูหนาวแห่งปีนี้ ก็มาเยือนในหมู่บ้านแห่งนี้ค่อยๆทำให้อากาศนั้น หนาวขึ้นหนาวขึ้น และทำให้เด็กน้อยเข้าใจในฤดูกาลต่างๆมากขึ้น ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง
โอ้วันนี้พาเพื่อนมาที่บ้านเยอะแยะเลยนะอ่ะลูกมาผิงไฟกันดีกว่าเนาะอากาศหนาวแล้ว
เป็นคนแก่ แก่มีเพื่อนด้วย
ระวังนะหลานนะ อุ่นขึ้นไหมลูก
ต้องขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาลตั้งหลายฤดูกาลเนี่ยฤดูแรกที่หนูได้ไปนะคือฤดูร้อนได้ไปเล่นว่าวกับเพื่อนๆด้วย แล้วก็ มาที่ฤดูฝน จะมีฝนตกลงมา แต่เราก็ตากฝนไปเล่นไม่ค่อยได้ แต่ว่าอากาศก็เย็นดีเชียวละแล้วก็ฤดูหนาวนะ ก็ได้ใส่เสื้อสวยๆแบบนี้ แล้วก็นั่งผิงไฟ กับคุณยายแล้วก็เพื่อนๆ อย่างมีความสุขมากเลย
ค่ะเด็กๆปรบมือให้คุณยายแล้วก็ เด็กๆบนเวทีด้วยค่ะ ค่ะฤดูกาลนี้เป็นฤดูอะไรคะเด็กๆทราบหรือเปล่า ค่ะตอนนี้เราได้เจอกับฤดูหนาวกันแล้ว เมื่อเช้าคุณครูออยถามว่าใครใส่เสื้อกันหนาวมาบ้าง นะคะยกมือขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ค่ะเด็กๆใส่เสื้อกันหนาวเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ร่างกายของเรา อบอุ่นใช่ไหมลูก แล้วฤดูฝนเด็กๆใครเคยไปเล่นน้ำฝนเหมือนเด็กน้อยคะ ได้เล่นน้ำฝนด้วยนะคะ มีใครเป็นหวัดไหมคะ โชคดีนะคะ ใครเคยเล่นว่าวเหมือนเด็กน้อย ฤดูร้อนจะมีลมพัดแรงได้เล่นว่าวด้วยนะคะ เดี๋ยวลองไปทำว่าวเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ดูวันไหนมีลมแรงเด็กๆลองเอาว่าวมาเล่นสิทำไมว่าวถึงลอยได้นะ ค่ะ วันนี้ละครก็ได้จบลงแล้วนะคะละครของเราวันนี้ชื่อเรื่องว่า เด็กน้อยกับฤดูกาลนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคุณยายกับเด็กน้อย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเต่าแสดงเป็นอะไรคะ เป็นคุณยาย คุณยายใจดีหรือเปล่าคะเด็กๆ ใจดีนะคะ เด็กๆคะ ตอนนี้อากาศหนาวแล้วนะครูเต่าเห็นเด็กหลายคนไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาโรงเรียนนะคะ ตอนเช้าอากาศหนาวๆเด็กๆใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะคะ ลูกร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สีเชียนค่ะ วันนี้หนูแสดงเป็นอะไรคะ แสดงเป็นเด็กน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเทียค่ะ หนูแสดงเป็นอะไรคะ ถูกต้อง สวัสดีค่ะ ชื่อตังเมค่ะ แสดงเป็นอะไรคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อไบโอค่ะ แสดงเป็นอะไรคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อธัญญาค่ะ หนูแสดงเป็นตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะครูต๋อมค่ะ วันนี้ครูต๋อมเล่นเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยได้ทำอะไรบ้างคะในฤดูร้อน เล่นว่าวแล้วต่อไปคือฤดูฝน ฤดูฝนเป็นฤดูที่เด็กๆต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าโดนฝนเด็กๆจะเป็นอะไรได้เอ่ย จะไม่สบายเป็นไข้หวัดได้นะคะ ต้องดูแลตนเองแล้วฤดูสุดท้ายฤดูที่3คือ ฤดูหนาวใช่ฤดูที่เราอยู่นี้หรือเปล่าคะ ใช่เด็กๆควรสวมใส่เสื้อกันหนาวหรือว่ามีผ้า พันคอใช่ค่ะ จะได้ให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเด็กๆมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยรอยยิ้ม พบกัน พี่ออย โบกมือบาย
ค่ะเด็กๆขอดอกบัวตูมนะคะ ขอบคุณคุณครูทุกท่านแล้วก็ เพื่อนๆนักแสดงทุกคนนะคะ 1 2 3
ค่ะ
ค่ะ